สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้เกอร์ก็มีคอมเมนต์ของแฟนออสเตรเลียมาฝากครับ หลังจากที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับทีมสโมสรตัวแทนจากประเทศไทยนะครับสามารถเอาชนะทีมเซ็นทรัลโค้สนะครับทีมสโมสรจากประเทศออสเตรเลียไปได้ครับสองต่อหนึ่งนะครับในรายการ เอ เอฟ ซี Champions League นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมสำหรับบุรีรัมย์มากๆนะครับลงเล่นสองนัดเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยนะครับและแน่นอนครับวันนี้เกอร์มีคอมเมนต์ของแฟนออสเตรเลียมาฝากเพื่อนๆครับและเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับเราไปเริ่มที่คอมเมนต์แรกเลยครับเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่เราต้องบอกว่าเราสู้ไม่ได้บุรีรัมย์ดีกว่าเราจริงๆและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกประมาณว่ากองกลางของเรามีปัญหาเราสู้กองกลางของบุรีรัมย์ไม่ได้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่านักเตะบุรีรัมย์แข็งแกร่งมากพวกเราประเมินเขาต่ำไปการแข่งขันครั้งนี้มันเป็นการแข่งขันที่สำคัญในบ้านแต่พวกเราก็พ่ายแพ้ให้กับบุรีรัมย์และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าพวกเราเนี่ยเริ่มต้นได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่สุดท้ายพวกเราก็พ่ายแพ้ให้กับพวกเขาและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเล่นในบ้านพวกเรายังแพ้แล้วต่อไปเราจะชนะเขาได้อย่างไรและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่ามันเป็นการแข่งขันที่พวกเราเนี่ยทำได้ไม่ดีเลยถึงแม้ว่าจะแพ้สองต่อหนึ่งแต่พวกเราเนี่ยเล่นสู้พวกเขาไม่ได้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าบุรีรัมย์แข็งแกร่งพวกเราเนี่ยประเมินพวกเขาผิดไปและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพวกเรามีปัญหาจริงๆในการเล่นสิ่งนี้คือสิ่งที่พวกเราจะต้องปรับปรุงให้ได้ในเกมถัดไปและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าบุรีรัมย์ทีมนี้ทำได้ดีมากๆพวกเราเนี่ยเหนื่อยพอสมควรกว่าจะได้แต่ละประตู และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพวกเราจะต้องกลับมาปรับปรุงพวกเราสู้บุรีรัมย์ไม่ได้และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยเข้าท่าเลยฉันคิดว่าพวกเราน่าจะมีการวางแผนที่ดีกว่านี้คอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ในเกมกีฬาแต่การเล่นในบ้านแล้วพ่ายแพ้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าผู้มาเยือนแข็งแกร่งมากๆพวกเราในฐานะเจ้าบ้านทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าการแข่งขันเนี่ยมันยังมีอีกหลายนัดก็จริงแต่พวกเราก็พ่ายแพ้ในบ้านไปแล้วและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่านักเตะบุรีรัมย์แข็งแกร่งมากๆพวกเขามีระบบทีมที่ดีด้วยมันจึงไม่แปลกใจที่พวกเราจะพ่ายแพ้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าการส่งบอลของพวกเราเนี่ยเป็นรองคู่ต่อสู้คอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าออสเตรเลียเนี่ยทีมของเราเนี่ยทำเต็มที่แล้วทีมจากออสเตรเลียทีมของเราทำเต็มที่แล้วประมาณนี้นะแต่ว่าเราก็พ่ายแพ้กับทีมจากประเทศไทยทีมจากประเทศไทยเนี่ยทำได้ดีกว่าเราจริงๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฤดูกาลนี้มันไม่ง่ายแน่ๆพวกเราเนี่ยจะต้องทุ่มเทเต็มที่ไม่ฉะนั้นพวกเราก็จะแพ้พ่ายอีก และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเริ่มต้นมาไม่ได้ดีสักเท่าไหร่เลยนะทีมเราแต่ก็ต้องยอมรับว่าผู้มาเยือนแข็งแกร่งจริงๆคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าระบบวิธีการเล่นพวกเราเป็นรองบุรีรัมย์และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือพวกเราเล่นเกมรับได้ไม่ดีเท่าที่ควรเรามีโอกาสจะโดนบุรีรัมย์ยิงมากกว่านี้ด้วยซ้ำและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกประมาณว่าทีมจากไทยเนี่ยพวกเขาเล่นได้ดีมากๆพวกเขาเหนือกว่าพวกเราคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่ยากมากๆเลยนะที่พวกเราจะสู้ทีมจากประเทศไทยได้พวกเราสู้เขาไม่ได้จริงๆคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ฉันคิดว่าไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ในการที่พวกเราแพ้ในบ้าน คอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพวกเราเล่นได้ยากมากๆในการเจอกับบุรีรัมย์และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนๆออสเตรเลียทั้งหมดที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆครับซึ่งก็ต้องบอกว่าณตอนนี้นะครับโอ้โหแฟนๆออสเตรเลียค่อนข้างที่จะเดือดพอสมควรเลยครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยก็ได้พ่ายแพ้กับบุรีรัมย์เนี่ยสองต่อหนึ่งนะและถ้าไปลงลึกในรายละเอียดจริงๆเนี่ยมีโอกาสโดนมากกว่าสองลูกหลายครั้งมากๆครับเพื่อนๆถึงแม้ว่าเขาจะยิงมาได้นะครับในช่วงท้ายๆเกมเนี่ยแต่ว่าโดยรวมแล้วนะครับบุรีรัมย์วันนี้ดูเหนือกว่าทางฝั่งของเซ็นทรัลโค้ชอยู่พอสมควรเลยครับการชนะสองต่อหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่การชนะที่บุรีรัมย์ไปชนะแบบเบียดเบียดนะครับเพื่อนๆมันเป็นการที่บุรีรัมย์ไปชนะแบบที่ว่าคือดูดีกว่าทั้งหมดนะครับคือสมควรที่จะได้รับชัยชนะนะครับแล้วก็ทางฝั่งของตัวของทีมจากออสเตรเลียนะครับทีมเซ็นทรัลโค้ชเนี่ยก็มีโอกาสที่จะแบบว่ายิงบุรีรัมย์อยู่เนี่ยโอกาสถามว่าพอมีไหมก็พอมีแต่ว่าพวกเขาความเฉียบคมยังสู้บุรีรัมย์ไม่ได้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งพวกเขาก็เหลือผู้เล่นเพียงแค่สิบคนเท่านั้นด้วยนะครับแฟนๆทางฝั่งของออสเตรเลียเนี่ยเลยเดือดกันพอสมควรครับเพราะว่าพวกเขาเล่นในบ้านด้วยแล้วก็พ่ายแพ้กับบุรีรัมย์นะครับเพื่อนๆและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ยกนำมาฝากเพื่อนๆนะครับคอมเมนต์อาจจะไม่ได้เยอะแยะมากมายนะครับเพราะว่าเกมจบเนี่ยแอดก็รีบทำให้เพื่อนๆเลยเมื่อกี้เห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไปที่ใต้คลิปได้เลยนะครับบริเกอร์ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ